สวัสดีค่ะ อุ๊ยเธอละครจบแล้วยังไงเอ่ย
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับ
อ่ะโอ้
ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ทั้งคนที่ติดตามทั้งอ้ายข่อยฮักเจ้าทั้งภูตแม่น้ำโขงก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ มีทั้งแรงสาบแรงเชียร์ส่งกันมาเยอะมาก
พี่อุ้มขอบคุณแฟนๆหน่อยโอ้โหแบบติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ต้นจนจบ หรือว่าใครที่ยังไม่ดูก็ฝากไปดูใน3 plus ด้วยนะคะ
ได้ดูย้อนหลังก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะไม้มีอะไรขอบคุณแฟน
ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็หวังว่าแฟนๆทุกคนก็จะได้รับ ข้อคิดแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องภูตแม่น้ำโขงนะครับผมแล้วก็อันนี้ให้เขานิดนึง อ้ายข่อยฮักเจ้าได้รับความสนุกนะครับผมก็ฝากด้วยครับ ช่อง3ยังไงติดตามละครเรื่องอื่นๆได้นะครับ
ๆแกง เขาถามว่าเธอจะมีละครคู่กันอีกไหมอันนี้คือแบบชาวเน็ตชาวใจฝากถามมา
กดดันมาทางผู้ใหญ่ช่อง3เลยครับผม
ก็หวังว่าจะมีให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อก็ไปกดดันช่อง3นะคะ
วี เธอผักขอลา อ่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสองคนวันนี้ขอบคุณค่ะ